เอ้ยวันนี้มีหวยลาวคิดว่าตัวไหนมาลูก หนูคิดว่าตัวไหนมา ฮะ สิบใช่ไหมลูก สิบตัวเดียวเลย มีสิบแล้วมีอะไรอีกไหม หรือว่ามีแค่ตัวเดียวลูก น้องกุมารน้อย น้องกุมารน้อยให้โชคคอยดูว่าน้องกุมารน้อยจะบอกหวยลาวอะไรเนาะวันนี้ น้องกุมารชอบเลขอะไรนะลูก เลขหวยลาววันนี้ เลขสิบอ๋อ เลขสิบตัวเดียวไม่มีตัวไหนเลย ไม่มีตัวไหนเลยใช่ไหมคะ น้องกุมารน้อย เออ ถ้าถูกแล้วน้องกุมารน้อยอยากได้อะไรลูก ถ้าเกิดว่าวันนี้วันที่วันพุธที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จะมี หวยลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนา น้องกุมารน้อยชอบเลขสิบใช่ไหมลูก แล้วแล้วหนูชอบเลขไหนอีกไหมลูกน้องกุมาร ไม่มีเลขไหนเลย ชอบเลขสิบตัวเดียว อ๋อ ถ้าเกิดว่า วันนี้ถ้าหวยลาวถูกน้องกุมารอยากได้อะไรลูก น้องกุมารน้อยอยากได้อะไร อยากได้อะไร อยากกินอะไร เดี๋ยวแม่ซื้อให้ น้องอยากได้อะไรลูก น้องกุมารน้อย อ้าว น้องกุมารน้อยน่ารักมากเลย <laughs> น้องอยากได้อะไร อยากกินอะไรลูก น้องกุมารน้อย อ่ะ น้อง น้องกำลังคิด อ่ะ คิด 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 อ่ะ น้องกุมารกำลังคิดแล้ว อยากได้อะไรนะลูก
อยากได้จักรยาน
อยากได้จักรยาน อ๋อ น้องกุมารน้อยบอกอยากได้จักรยาน อ้าว แม่แม่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้น้องกุมารน้อยบอกว่า วันนี้จะมีหวยลาวพัฒนา น้องกุมารน้อยให้แค่เลขสิบตัวเดียว มีตัวไหนอีกไหมลูก อ๋อ ไม่มีตัวไหนเลย เลขสิบตัวเดียวเนี่ยนะ อ๋อ เลขสิบ อ้าว ถ้าเกิดว่าถูกเนาะ เกิดว่าเลขสิบมาจริงๆก็ พ่อแม่พี่น้องเนาะที่รับชมน้องกุมารน้อยอยู่ก็ น้องกุมารน้อยบอกว่าอยากจะได้จักรยานสักคันเอาไว้ปั่นเล่นเนาะ อ่า ก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ ใครมีโชคกับน้องกุมารน้อยก็ ซื้อจักรยานน้อยให้น้องกุมารเนาะ น้องกุมารน้อยอยากจะปั่นจักรยานเนาะ จักรยานใช่ไหมลูก เอาแบบจักรยานปั่นหรือจักรยานไฟฟ้าลูก
จักรยานไฟฟ้า
อ๋อ เอาแบบจักรยานไฟฟ้าเลย อ๋อ ขอให้เลขสิบมาเนาะลูกเนาะ เพราะน้องกุมารน้อยเอาแค่เลขสิบตัวเดียวไม่เอาหลายตัว บอกน้องกุมารบอกไม่เอาหลายตัว อ่ะ เดี๋ยวแม่ขอถามเพิ่มเติมอีก เอาเลข เอามีเพิ่มเติมอีกไหมลูก เลขไหนอีก ถ้าสมมติว่ามีเพิ่มเติม มีไหมเอ่ย น้องกุมารน้อย มีไหมลูก อ๋อไม่มี น้องกุมารน้อยบอกไม่มี เอาแค่เลขสิบตัวเดียวอ่ะ วันนี้ลาวพัฒนาเนาะน้องกุมารน้อยก็ให้สิบตัวเดียว อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดสิบมาเนาะเดี๋ยวได้จักรยานไฟฟ้า ให้น้องกุมารน้อยไว้ปั่นเนาะ เออไม่ได้ปั่นนี่เนาะจักรยานไฟฟ้าเขาเขาใช้ปั่นไหมลูก อ๋อไม่ได้ปั่นอ่ะโอเควันนี้ก็น้องกุมารน้อยก็ให้เลขสิบตัวเดียวจ้า